ที่วัดท่าม่วงน้อย ตำบลเวียงคำ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ได้จัดพิธีร่วมถวายรูปเหมือนหลวงปู่สมบูรณ์ ปสนนจิตโต ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์พระปรีชาปัญญาวโร ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลท่าลี่เวียงคำธรรมยุต และวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธ โดยมีนายปัณธนะ คำมะคูณ กรรมการผู้ไกล่เกลี่ยประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน วัดท่าม่วงน้อย ได้พาครอบครัวมาร่วมทำบุญ พร้อมกับคณะศิษยานุศิษย์ในครั้งนี้ด้วย โดยในพิธีการช่วงเช้าพระภิกษุและสามเณรได้ออกรับบิณฑบาตภายในงาน ณ บริเวณวัดท่าม่วงน้อย จากนั้นคณะศิษย์และคณะผู้ศรัทธาได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุและสามเณร ทางนี้ภายในงานคณะศิษย์ยังได้ร่วมกันจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคี พร้อมเปิดรับบริจาคทั่วไปให้กับประชาชนที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้สร้างบุญผ้าป่าสามัคคีร่วมกัน พร้อมกันนี้ได้มีประชาชนบางส่วนได้นำเทียนจำนำพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน และเครื่องไทยทานนำมาถวายแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นการร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ร่วมกันอีกด้วย